สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูก็จะพานะครับมาทำ INTRO TEXT นะครับ หรือ Intro ข้อความ วิธีการนะครับ อันดับแรกให้นักเรียนนะครับ มาที่เมนูที่ชื่อว่านำเข้านะครับ แล้วเราก็มาที่เนื้อหาสต็อก จากนั้นให้เรา กดค้นหานะครับ พื้นหลังสีดำหรือจะพิมพ์คำว่า black ก็ได้นะครับ ครูก็เลือกใช้นะครับ วิดีโออันแรก จากนั้นก็กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วกดบวกให้เรียบร้อย เมื่อกดบวกแล้วนะครับ วิดีโอก็จะมาปรากฏยังไทม์ไลน์นะครับ ทันทีอัตโนอัตโนมัติแบบนี้เลยอ่ะถัดมานะครับเมื่อเราได้ background สีดำแล้วต่อไปนะครับ ก็ทำการเพิ่มข้อความเข้ามา ก็มาที่เมนูข้อความครับ จากนั้น เราก็มากดที่ รูปบวก อ่ะเห็นไหม layer ข้อความนะครับ ก็จะมาลงมายังไทม์ไลน์อัตโนมัติเช่นกันนะครับ ทีนี้ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดไอคอนตรงนี้นะ ใครเป็นสีขาวอยู่นะครับ กดให้หมดเลยนะครับ ทุก ทุกตัวนะครับที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาที่เราใช้งานกับ layer นะครับ จะได้สะดวกมันจะโฟกัสอัตโนมัติให้เลย ก็ทำการลากนะครับ layer ของข้อความให้มาพอดีกับ layer วิดีโอนะครับ แบบนี้ จากนั้นนักเรียนก็ทำการพิมพ์ข้อความนะครับ ชื่ออะไรก็ได้ที่นักเรียนอยากสร้างเป็น intro นะครับ ครูก็ใช้ชื่อว่า CLASSKRU NUNTAPON นะครับ C L A S S K R U N U N อ่าเป็นชื่อครูนะครับ นักเรียนก็อยากตั้งชื่ออะไรแล้วก็ ใช้ได้เต็มที่เลยนะครับ ตามชื่อที่เราชอบ โอเค พอเราตั้งชื่อข้อความเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ นักเรียนก็มาทำการปรับขนาดนะครับ ปรับเอฟเฟกต์ทางด้านขวา เห็นไหม จะมีข้อความนะครับ เราจะแก้ไขในกรอบก็ได้ หรือแก้ไขที่หน้าจอนะครับ ตรงตัวเลนก็ได้นะครับ ข้อความเลือกฟอนต์ที่ต้องการนะครับ ปรับขนาดตัวหนาตัวเอียงนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ ที่เรานะครับว่าชอบแบบไหนก็ปรับแบบนั้น หรือจะมากดเอฟเฟกต์ตรงทางด้านขวาก็ได้นะครับ ครูก็ขอคุมโทนแล้วกันเป็นสี เทานะครับอ่าสีเทาแบบนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้ขอปรับฟอนต์นิดนึง ฟอนต์ก็นะครับอ่าเลือกเป็นตัวหนาโอเค ประมาณนี้ก็ได้ครับ เราจะปรับ จากหน้าตัวเล่นนะครับ โดยการขยายข้อความแบบนี้ก็ได้ หรือจะลดเพิ่มขนาดฟอนต์ตรงนี้ก็ได้เช่นกันครับ โอเค เมื่อเราได้นะครับ สีข้อความที่ต้องการแล้ว จากนั้นนักเรียนก็ มาใส่นะครับ การเคลื่อนไหวของข้อความก่อน ปรับสีเสร็จแล้วก็ข้างบนจะมีเมนูที่ชื่อว่าภาพเคลื่อนไหวอ่ะโอเคนะ ทีนี้พอกดคำว่าภาพเคลื่อนไหวเนี่ย มันก็จะมีข้อความย่อยนะครับ ที่เรียกว่าเข้าออกแล้วก็เล่นวนนะ เราจะมากำหนดเข้าแล้วก็ออกแค่นั้นนะครับอ่ะเข้า ทีนี้นักเรียนก็เลือกนะครับ ภาพที่เป็นเคลื่อนไหวแบบฟรีนะ ไม่ติดโปรก็เลือกที่เราชอบครับ ครูก็เลือกเข้าเป็นเลื่อนเข้าอ่าเลื่อนเข้านะ เดี๋ยวขอคลิกที่ layer ก่อนมันหายอ่ะ เลื่อนเข้า จากนั้นก็คลิก นะครับ ออกครูก็เลือกเลือนหายนะครับ หรือจะเลือกอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ จากนั้นเดี๋ยวจะพามาดูที่ layer ของข้อความนิดนึง พอเรานะครับใส่ นะครับเอฟเฟกต์ ภาพเคลื่อนไหวเข้ามาแล้ว นักเรียนสังเกตง่ายๆครับว่ามันจะมี ไอคอนลูกศรชี้เข้าเห็นปะเลื่อนเข้านะครับ เข้าฝั่งนี้ แล้วพอออกก็ ออกนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นตามเอฟเฟกต์ที่เราเลือกนะครับฮะข้อสังเกตง่ายๆ ตอนแรกมันไม่ได้ขึ้นนะครับ แต่เมื่อเรากด นะครับ ตรงภาพเคลื่อนไหวแล้ว มันก็จะปรากฏไอคอนนะครับ ขึ้นมาว่ามีเอฟเฟกต์นะครับของข้อความแล้วนะอ่าประมาณนี้ครับ โอเค ถัดมานะครับเมื่อกี้นะครับ เพิ่มเติมตรงอ่า ภาพเคลื่อนไหวเลื่อนเข้าแล้วก็ออกนิดนึง หากว่านักเรียนอยากปรับระยะเวลาให้ภาพเนี่ย มันนะครับ การเคลื่อนไหวเข้านะครับ slow motion นิดนึง นักเรียนก็เลื่อนนะครับมาเข้ามาก็ได้ หรืออยากให้มันเร็วก็เลื่อนออกนะครับ แล้วแต่แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ลองปรับเล่นดู ตรงข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นการเลื่อนออกนะครับ จะให้ออกช้าหรือออกเร็วก็ลองปรับเล่นดูได้เช่นกันเนาะตรงนี้นะครับอ่าโอเค พอเราได้ข้อความนะครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการนะครับ เพิ่ม layer ถัดไปเพื่อเป็นการปาดแสงของ intro ของเรา วิธีการนะครับก็ ยึด นะครับตัววิดีโอ background สีดำเนี่ยมาเลย เราก็คลิกขวาคัดลอกครับ จากนั้นก็ คลิกเมาส์ด้านบนแล้วก็คลิกขวาวางอ่าพอวางแล้วนะครับจะได้ ตัววิดีโอนะครับหนึ่งอีกหนึ่งอันนะครับ นักเรียนก็ดึงขึ้นไปไว้ข้างบนแบบนี้ให้ชิดกันนะครับ ก็นะครับคอนเซปต์ง่ายๆ ข้อความอยู่ตรงกลางวิดีโอสีดำบนและล่างนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะทำการตั้งค่านะครับ เราจะยึดตัววิดีโอสีดำข้างบนนะ ข้างล่างเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วครับ เราจะมาใช้ สีดำแทนอ่ะพอได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้นักเรียนคลิกที่ layer วิดีโอนะครับ สีดำข้างบนอันนี้ แล้วก็มาที่ขวาครับ ทางขวาของหน้าจออ่ะตอนแรกเราอาจจะอยู่คำว่าพื้นฐาน ให้นักเรียนเลือกคำว่า Mark ครับ Mark อ่ะแล้วให้เลือกคำว่ากระจกเงา โอเคนะครับอ่าเลือกคำว่ากระจกเงา ทีนี้ลองเลื่อนเส้นสีขาวดูครับ เห็นปะปรากฏว่าพอเราเอาสีดำมาไว้ข้างบนข้อความแล้วเนี่ย มันจะไม่ขึ้นโชว์ข้อความถูกต้องไหมครับอ่าไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ต้องซีเรียสครับ นักเรียนดูมุมขวาแล้วดูไอคอนตรงนี้ครับ คลิกคำว่าย้อนกลับปุ๊บหนึ่งครั้ง เห็นปะข้อความเราก็จะปรากฏทันที จากนั้นให้นักเรียนนะครับ บีบนะครับกรอบให้ลงมาประมาณนี้ โอเคนะครับ บีบกรอบให้ลงมาประมาณนี้ พอเราได้กรอบประมาณนี้แล้วนะครับ ก็ยังอยู่ที่แท็บเมนูทางด้านขวานี่นะอ่าเลื่อนลงมาครับ เรายังอยู่เมนู Mark นะครับ เลื่อนลงมาครับ จะเจอคำว่าหมุน ให้ปรับเป็นลบ สี่สิบห้า องศา โอเค กด enter เห็นปะพอลบ สี่สิบห้า องศานะครับ ก็จะได้กรอบที่มีขนาด สี่สิบห้า องศา โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะเห็นได้ว่าเนี่ย ข้อความเนี่ยมันจะอยู่ในกรอบแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ต้องการที่จะให้กรอบเนี่ยมันคมจนเกินไป ให้นักเรียนมาปรับตรงคำว่าขนนกนะครับเนี่ยขนนกหรืออาจจะเป็นการกระจายของกรอบนะครับ ให้กรอบมันฟุ้งนะครับ จากที่มันคมๆนะครับ ก็ทำให้มันฟุ้งโดยการลากนะครับ เห็นปะพอครูลากไปทางขวานะครับ เห็นไหมเราก็จะเห็นลายของข้อความขึ้นมาจากที่มันดำสนิทแบบนี้ โอเคไหมครับ อันนี้ก็คือปรับตามความชอบเลย อยากให้มันเป็นกรอบคมก็ไม่ต้องปรับ แต่อยากให้มันจางๆหน่อยก็ปรับขนนกนะครับ มาทางขวา โอเคนะครับอ่ะทีนี้เมื่อเราได้แล้วนะครับ ครูปรับประมาณนี้แล้วกัน พอปรับขนนกเรียบร้อยแล้ว เราเอากรอบเนี่ยครับ ลากไปไว้มุมขวา พูดผิด มุมซ้าย อ่า มุมซ้ายนะครับ ข้างบนแบบนี้ โอเคนะ ลากไปไว้มุมซ้ายข้างบนแบบนี้นะครับ พอลากแล้วนักเรียนมายังที่เส้นสีขาวอันนี้ครับ เส้นนี้ ลากไปไว้ทางซ้ายให้สุดนะครับ เริ่มต้นของตัววิดีโอ โอเคนะ อ่า พอเราจัดการนะครับ กรอบแล้วก็เส้นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้จะเป็นส่วนนะครับของการ Mark Keyframe โอเคนะ การ Mark Keyframe คืออะไร คือการกำหนดระยะเวลาให้ตัวแสดงผลเนี่ยมาหยุดตรงที่เรา mark ไว้ อ่า โอเคไหมครับ วิธีการ ก็คือเริ่มต้นเริ่มแรกเราจะ mark โดยการใช้เส้นสีขาวนี้ยึดเป็นหลัก ครูก็เส้นสีขาวไว้ข้างหน้าถูกต้องนะ แล้วก็มาที่ตรงคำว่า mark ครับ อ่า mark เรายังอยู่ในเมนู mark นะ แล้วทีนี้นักเรียนดูมุมขวาครับ มุมขวานะ จะมีไอคอนปุ่มนี้ครับ ที่ชื่อว่าเพิ่ม keyframe หลักนักเรียนกดไปเลยครับหนึ่งครั้งกดเพิ่ม keyframe ครับปึ๊บ พอกดแล้วมาสังเกตครับนี่ ปุ่มเพิ่ม keyframe จะมาเริ่มต้นที่นะครับ ระยะแรกก็คือระยะเริ่มต้นโอเคนะอ่านะครับ จุดที่หนึ่ง ต่อไปนะครับ เราจะ mark keyframe จุดที่สองครับ โดยการลากเส้นสีขาวมาไว้ กึ่งหนึ่งของ layer อ่าประมาณนี้นะ กึ่งหนึ่งของ layer กะเอานะครับ กะเอาเมื่อเราเพิ่ม keyframe นะครับที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการเพิ่ม keyframe นะครับที่สองโดยการลากเส้นสีขาวนะครับ มาไว้กึ่งหนึ่งของอ่าตัว layer background สีดำนะครับอ่ะกะเอาก็ได้นะ จากนั้นนักเรียนก็กดเพิ่ม keyframe นะครับ หนึ่งครั้งจะได้จุด keyframe ขึ้นมาแบบนี้สีขาวๆนะครับ แล้วทีนี้ก็ทำการลากกรอบนะครับ ที่มันอยู่บนซ้ายให้ลงมาไว้ ข้างล่างขวานะครับ แบบนี้อ่า พอเราลากกรอบมาเรียบร้อยแล้ว ถัดไปครับก็จะทำการเพิ่ม keyframe จุดที่สามก็ลากเส้นสีขาวมาไว้ประมาณนี้ละกันนะครับอ่า ไม่ได้ไกลมากนะครับ จากนั้นก็กดเพิ่ม keyframe แล้วนักเรียนก็ทำการลากกรอบขึ้นไปทางซ้ายแต่ไว้กึ่งกลางก่อน โอเคไหมครับอ่าพอไว้กึ่งกลางเราก็ทำการ ขยายกรอบออกมานิดนึงนะครับ แต่ยังไม่ต้องเยอะมาก เพื่อที่เราจะไปเพิ่ม keyframe ในจุดที่สี่โอเคนะครับอ่าก็ลากเส้นออกมานะครับ ประมาณนี้โอเคนะ แล้วก็เพิ่ม keyframe นะครับ จุดที่สี่ อันนี้คือจุดสุดท้ายแล้วที่ครูจะเพิ่ม keyframe นะครับ จากนั้นก็ทำการ ขยายกรอบให้ใหญ่ ขึ้นอีก แล้วก็ทำการหมุนครับ หมุนปึ๊บ อยู่กึ่งกลางนะครับ อยู่กึ่งกลางแบบนี้ โอเคนะครับ อ่ากึ่งกลางนะ พอเราได้แล้วนะครับ อันนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยในการ mark keyframe ของครูแล้วนะครับ จากนั้น นักเรียนกด คลิกนะครับ ตรงไหนก็ได้ตรงสีเทาเอาเมาส์มาคลิกสีเทานะครับ เพื่อ ให้ไม่เห็นกรอบนะครับ แล้วเราก็กด play เล่นดู อ่า ปาดมาปุ๊บ จุดที่สอง สาม แล้วก็สี่ เห็นไหมครับ แล้วก็เลือนหายปิดไปนะครับ ก็จะได้ intro text ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่า ทีนี้นะครับ ยัง ไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เราจะใช้เอฟเฟกต์เข้ามาช่วยเพื่อให้ข้อความของเรานะครับ มีความน่าสนใจนะครับมากขึ้นก็ไปที่เมนูเอฟเฟกต์นะครับ ครูก็จะใช้ชื่อเอฟเฟกต์นะครับ ที่ชื่อว่านางฟ้าอ่าเรามาดูดิว่านางฟ้านะครับ จะช่วยให้ข้อความครูนะครับ สวยมากขึ้นไหม ก็ใช้เป็นอันแรกนะครับ กดดาวน์โหลด กดบวกครับ เห็นปะแท็บเอฟเฟกต์ก็จะลงมาที่ไทม์ไลน์ทันทีนะครับ แล้วเราก็ลากให้พอดีกัน จากนั้นลองดูอีกครั้งครับ Play อึ๊บเห็นไหมสอง สาม สี่ นะครับ แบบนี้อ่าพอเอาเอฟเฟกต์เข้ามาช่วยนะครับทำให้ Intro Text ของเราเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เอฟเฟกต์เนี่ยมันมีเยอะมากมาย เพราะฉะนั้นนักเรียนเลือกเลยนะครับว่าชอบเอฟเฟกต์ไหนที่รู้สึกว่ามันเข้ากับ intro ของเราก็เลือกอันนั้น ไม่จำเป็นจะต้องใช้อันเดียวกับครูก็ได้ครับ โอเค อ่ะ และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่จะทำให้ intro สมบูรณ์ที่สุดก็คือการใส่เสียงนั่นเอง วิธีการใส่เสียงนะครับ ก็มาที่ระบบเสียงแล้วก็พิมพ์นะครับ ชื่อเสียงที่เราต้องการมาใส่ใน intro ครูก็พิมพ์คำว่า intro นั่นแหละ แล้วก็เลือกนะครับ ปรับเป็นเชิงพาณิชย์ เพื่อเวลาที่เรานำไปแชร์ยังโซเชียลมีเดียนะครับ ก็จะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์โอเคนะครับอ่าก็ลองกดฟังดู ถ้าชอบก็กดบวกได้เลยครับ เมื่อกดบวกตัวแท็บที่เป็นนะครับ เสียงก็จะมาปรากฏที่ไทม์ไลน์ทันที เราก็ปรับนะครับ ให้ layer มันพอดีกันทั้งหมดนะอ่านะครับ พอได้แบบนี้แล้วก็ลองกด play เล่นครับปึ๊บอ่าโอเค ก็จะได้นะครับ intro ที่มีทั้งเอฟเฟกต์แล้วก็เสียงเข้ามาอยู่นะครับ เป็นรูปแบบเดียวกันแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้ว โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมในคลิปหน้าครูก็จะอัปเดตให้พวกเรานะครับ ได้ดูกันใหม่ครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ